โอเคผมก็ซื้อเข้าสู่ช่องเซรีคริปโตนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงของวันอาทิตย์นะก็คือวันสีแดงแล้วก็ตลาดก็มีการปรับตัวลงมานะครับก็มีการเทขายลงมาเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับแล้วหลายท่านเนี่ยก็คือเรียกว่าน่าตกใจน่าจะมีอาการแบบค่อนข้างจะ panic อยู่นะครับในวันนี้ผมคิดว่ามันมีอยู่แล้วล่ะนะครับซึ่งมันเป็นโดยปกติของตลาดคริปโตเลยนะครับที่จะมีการทิ้งหรือการเทขายที่มันค่อนข้างจะเยอะแต่สำหรับผมว่าผมมองว่ามันผันผวนไม่เยอะเท่าไหร่แต่ในเชิงของตัวราคาหรือตัวกราฟอะหลายคนมันมองว่าก็คือมันผันผวนแรงนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตตัวของbitcoin แล้วก็ตัวของ XRP คร่าวๆเลยแล้วกันนะครับก็ตัวของbitcoin นะครับตอนนี้ก็ลักษณะจริงๆ คือในภาพใหญ่นะครับมันมี 2 อย่างนะมันมี 2 อย่างคือตรงเนี้ยเรามองว่ากราฟนะครับก็คือมันจบ 4 แล้วมันขึ้น 5 อยู่นะครับอ่ะขึ้น 5 อยู่ ซึ่ง 5 อาจจะยังขึ้นไม่จบก็ได้ หรือ 5 เขาเนี่ยขึ้นจบแล้วก็คือตรงบริเวณช่วงแถวราคาที่ 109,000 ดอลลาร์นะครับตรงนี้นะครับซึ่ง 5เนี่ยมันมองว่าจบได้เลยเหมือนกัน เพราะว่า 1 เลยคือ ตัวของราคานะครับถ้าเราเอามาเช็คดูเลยคือตอนเนี้ยคือเวลาของตัวขึ้น 5 มันจะใช้มากกว่า wave 3เลยครับถ้ามันเป็น wave 5 ปกติเนี่ยคือมันจบได้ที่109,000เลย แต่ถ้ามันไม่ใช่ wave 5 ปกติที่เป็น wave 5 แบบพวกแบบที่มันยืดออกไปที่ไม่ว่าจะเป็น 5x หรือว่าจะเป็นตัวของ 5 ตัวของที่เป็น terminal เนี่ยคือมันจะใช้เวลาอีกสักหน่อยก็คือมันยังขึ้นต่อได้นะครับมันก็จะยื้อให้เราอีกสักประมาณจนถึงช่วงประมาณเดือนพฤษภาอะไรแบบนี้นะครับแล้วค่อยเทขายก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับก็ bitcoin ตรงเนี้ยคือมันเป็นได้ทั้ง2อย่างเลยครับอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ลักษณะคือตัวของ bitcoin นะครับถ้าหากว่าอยากจะให้ชัดเจนเลยว่าตอนนี้คือ bitcoin เขาจะเข้าสู่ชุดขาลงแล้ว หรือว่าจะขึ้นต่อเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยตี trend line นะครับตั้งแต่ช่วง วันที่ตรงนี้ครับวันที่4พฤศจิกายนนะครับจนมาตรง low ตรงไส้นะครับตรงช่วงวันที่ 13 มกรานะครับแล้วเสร็จแล้วก็ตรงเนี้ยให้ตีขึ้นไปนะครับถ้าหากว่าตัวของเส้น trend line ตรงเนี้ยมันมีการหลุดลงมานะครับ ก็คือส่วนตัวผมจะมองว่า Bitcoin เนี่ยอีกไม่นานมันจะเริ่มเข้าฟอร์มตัวเข้าสู่ชุดขาลงนะครับแต่ถ้าหากว่าเขายังไม่หลุดเนี่ยก็คือส่วนตัวก็ยังมองขึ้นอยู่นะครับเพราะมันยังมองขึ้นได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือสรุปแบบสั้นๆครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเชิงของตัว Elliott Wave แล้วกันครับ Elliott Wave คือตรงนี้นะส่วนตัวผมยัง confirm เหมือนเดิมนะว่าบริเวณที่ขึ้นมาเนี่ยคือมันยังมองตัวนี้มันเป็น wave 1ได้นะเป็น wave 1ได้เนาะอ่ะ wave 1แล้วก็ตรงเนี้ยมองเป็น wave 2ได้นะครับอ่ะมองเป็น wave 2ประมาณนี้มันยังมองได้นะครับอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยคือเวลาเขาเนี่ยถ้าเอามาวัดปุ๊บเนี่ยคือมันก็ยังไม่เกินนะตอนนี้มัน 200%กว่าละนะครับมันมองว่าจบ wave 2ได้แล้วนะครับเป็น wave 2ได้ แล้วก็เอา Fibo มาตีดูซิว่าตอนเนี้ยมันลงมาเท่าไหร่แล้วนะครับก็คือตรงเนี้ยก็คือตัวของ wave 2เขาเนี่ยลงมาแตะแถวช่วงตรงนี้ครับช่วง 31.2 ก็คือแถวช่วงราคาที่ไอ้ 99,400 นะครับก็คือตรงเนี้ยเขาลงมาแตะแล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันจบ wave 2ได้นะครับอย่างที่บอกคือเราไม่รู้ว่าราคาเขาจะลงมาจุดไหนใช่ไหมที่เป็นจุดจบนะครับแต่หลักๆคือผมมอง wave 2เนี่ยไม่ควรปรับต่ำไปกว่าแถวช่วงไอ้ 95,000 แล้วนะครับ 95,000 ไม่ควรต่ำกว่านี้แต่ส่วนตัวผมมองว่า low เก่าเนี่ยก็คือแถวช่วงไอ้977เนี่ยก็คือ 97,700เนี่ยคือมันไม่ควรหลุดไปแล้วนะครับมันไม่ควรหลุดไปแล้วเนาะก็คือถ้ามันหลุดอ่ะมันจะเข้าสู่ทฤษฎีแบบ feel ของ Dow Theory ที่แบบมันเริ่มทำ low เริ่มอะไรเงี้ยคือมันอาจจะปรับตัวลงไปเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวมองว่าบริเวณตรงนี้ของตัว Bitcoin เนี่ยยังมองเป็น wave 2ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าว่าเขาจะปรับจบแถวช่วงราคาที่ 99,400 เนี่ยมันมองจบได้เลยจบ wave 2ได้สวยแล้วก็เตรียมที่จะขึ้น wave 3นะครับซึ่ง wave 3เป้าหมาย target ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ครับเป้าหมายก็อยู่ประมาณโซน100.8นะมันก็จะมีแบบ123.6ตรงประมาณ120,000กับประมาณโซน130,000นะครับประมาณนี้เนาะซึ่งจะเป็น2 target นะครับที่ตั้งแต่120,000ถึง130,000เนี่ยคือตรงเนี้ยเราตีกรอบไปเลยเราไม่รู้ว่ามันอยู่โซนไหนแต่ถ้ามันขึ้นมาโซนเนี้ยมันจะเริ่มมีอาการนะครับเป็น2โซน2เป้านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ Bitcoin อัปเดตสั้นๆนะครับประมาณนี้ละกันนะครับก็คือมองว่าตรงเนี้ยคือ Bitcoin เขาไม่ควร ที่จะลงไปหลุดไปต่ำกว่านี้แล้วนะครับอ่ะแต่ถ้าหากว่าตัวของ Bitcoin นะครับอ่ะตัว Bitcoin เขาเนี่ยก็คือไม่ขึ้นต่อนะอยู่ๆเนี่ยเกิดเคสที่อยู่ๆเนี่ยเขาลงมาเลยอ่ะเขาลงมาเลยใช่ไหมลงมาเลยหลุด low ทุกอย่างอะไรเงี้ยอ่ะลงมา 85,000 86,000อะไรเงี้ยอ่ะตรงเนี้ยก็คือต้องดูว่ามันลักษณะเป็นแบบไหน ถ้ามัน sideway สั้นๆอย่างเงี้ยแล้วลงต่อตรงเนี้ยคือจะ confirm ได้ว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะจบรอบแล้วนะครับแล้วก็เริ่มลงมาแถวช่วง 60,000 กว่าอย่างเงี้ยแล้วอาจจะเด้ง rebound สักรอบแล้วก็ลงอะไรแบบนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะครับแต่หลักคือตรงเนี้ยก็คือ เราไปสังเกตแค่ชุดย่อยก่อนแล้วกันครับชุดของตัวภาพเล็กก่อนแล้วกัน ก็คือถ้าว่าแถวช่วงไอ้97,000ไม่หลุดนะ97,000ไม่หลุดเนี่ยก็แปลว่าตรงนี้ยังขึ้นต่อได้นะครับกับประมาณโซนไอ้95,000กว่าๆตรงเนี้ยครับก็คือไม่ควรลงไปต่ำกว่านี้แล้วนะครับเนาะก็ถ้ารายการ Bitcoin ก็ส่วนตัวยังมองขึ้นได้นะครับมันแค่เกิดการทิ้งราคาเฉยๆนะครับในตัวตรงเนี้ยก็คือลักษณะการนับอ่ะมันนับเป็นลักษณะที่เป็น A นะครับตรงนี้เป็น B เนาะแล้วตรงนี้เป็น C ตรงนี้เป็น D ตรงนี้เป็น E นะครับที่เป็นตัวของ triangle นะครับเป็น triangle ปักไอ ที่มันไม่ใช่รูปแบบปกตินะครับซึ่งลักษณะมัน feel เหมือนแฟตอะอะไรแบบเนี้ยมันเป็น triangle ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือส่วนตัวผมมองว่าอ่ะคือ E อ่ะมันไม่ควรต่ำกว่า C นะครับก็คือควรจะอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือไม่หลุด 97,000นั่นแหละครับเนาะแต่ถ้าหลุด 97,000ก็ต้องรอดูแล้วกันว่ายังไงนะครับแต่ส่วนตัวมองว่าไม่โอกาสไม่หลุดมีโอกาสสูงมากกว่านะครับประมาณเรื่องการสับตัวของ Bitcoin นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูตัวของ XRP แล้วกันนะครับ XRP เนี่ยก็ตอนนี้น่ะก็คือเรียกได้ว่าราคาเขาเนี่ย ไม่ขึ้นไปเลยนะ มีการ sideway อย่างเดียวคือผมบอกว่ามันจะขึ้นใช่ไหมแต่มันไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกคือ XRP เนี่ยคือผมอะเหมือนคลิปที่เราที่บอกคือผมไม่ชัดเจนเลยนะ ว่าตรงเนี้ยคือเขาจะแบบขึ้นไปเลยไหมหรือยังไง เพราะว่าภาพใหญ่อะคือมันสามารถมองเป็น A แล้วเป็น B แล้วเป็น C ลงได้อย่างที่บอกนะครับหรือไม่ก็ตรงเนี้ยเขาอาจจะแบบขึ้น 1 แล้วตรงนี้ทำฟอร์ม 2 อยู่ให้เต็มขึ้น 3 ก็ได้ คือ มันอยู่ในชุดที่เหมือนมันกำลัง sideway แล้วกำลังเลือกทางอยู่ แต่หลักคือต่อให้เขาไม่ขึ้นไปเลยนะ ต่อให้อยู่เกิดเคสที่เขาลงมาก่อนอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่ดี อะไรแบบเนี้ยนะครับหรือมันจะขึ้นไปเลยเนี่ยคือมันอยู่ที่ว่าไอ้ตัวของราคาเขาจะเลือกหน้าไหนนะครับอย่างที่บอกคือเราไม่รู้นะครับแต่ XRP เนี่ยส่วนตัวเนี่ยคือ ตรงนี้ถ้าหากว่าจะให้ดูเนี่ยคือมันสามารถมองเป็นตัว A B C แล้วก็ D แล้ว E ได้นะ มันมองเป็นตัวของ triangle ได้นะครับนี่เป็น triangle นะครับเป็นลักษณะปักปิดครับ A B C D E แบบนี้ ซึ่งไอ้หน้าตาแบบเนี้ยมันมี 2 อย่างคือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น wave 4นะครับเป็น wave 4ตรงนี้เป็น wave 3ก็ได้นะครับตรงนี้เป็น wave 2ก็ได้ ตรงนี้ wave 1ก็ได้นะครับขึ้น 1 2 3 แล้วก็ทำ4แล้วขึ้น 5อะไรเงี้ยคือมันก็สามารถมองแบบนี้ได้เหมือนกันอย่างที่บอกคือเราไม่รู้อะนะครับอย่างที่บอกคือเราไม่รู้ชัดเจนได้100%ว่ามันทำ wave 4ตรงนี้หรือเปล่าก็คือตรงราคาปัจจุบันทำ wave 4หรือว่าทำ wave 2หรือว่าตรงเนี้ยฟอร์มตัวที่ไปจบเป็น triangle หรือสักอย่างแล้วเสร็จแล้วก็เตรียมทิ้งลงเพื่อจบ wave B แล้วทำ wave 4เงี้ยคือเราไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนแต่หลักคือถ้าเป็นหน้าลงอ่ะมันจะลงหนักนะครับถ้าเป็นหน้าลงอ่ะมันจะลงหนักลงมาแบบหลุด2ดอลหรือมีโอกาสไม่หลุด2ดอลก็ได้แต่ลงมา2ดอลกว่านะครับแต่ถ้าหากว่ามันเป็นหน้าขึ้นเนี่ยก็คือไอ้ตรงราคาไอ้2.6 ดอลลาร์เนี่ยมันจะไม่หลุดนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นหน้า 1 2 ตรงนี้นะครับหรือว่าหน้าเป็นตัวของA B C D E ตรงนี้นะครับที่เป็น A B C D E เป็นปากปิดอะไรเงี้ยอ่ะก็คือ E มันจะไม่ยาวกว่า C ละอะไรเงี้ยก็คือมันก็ไม่หลุดเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็ต่อให้ตรงนี้จะเป็น 1 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ 5 อย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็เข้า gap ที่ตรงนี้เป็นตัวของ triangle อยู่ดี ก็คือสุดท้ายมันก็จะไม่หลุดแถวช่วงราคาที่ 2.66 ดอลลาร์อยู่ดีนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ก็ confirm ตัว XRP คือถ้าไม่หลุด 2.6 ดอลลาร์เนี่ยคือมันขึ้นต่อได้เลยนะครับแต่ถ้ามันหลุดมาเนี่ยเราก็ต้องมาเช็คอาการอีกที แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้ามันหลุดแถวช่วงราคาที่ 2.66 ดอลลาร์เนี่ยส่วนตัวคือมองว่า XRP ตรงเนี้ยคือมันจะเข้าสู่ที่ภาพใหญ่ตรงเนี้ยมันจะเป็น A นะครับแล้วตรงเนี้ยจะเป็น B แล้วเตรียมทิ้ง C ก่อน อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคร่าวๆของตัว XRP นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นรูปแบบตัวกราฟของผมเนาะไม่ใช่ตัวกราฟดิก็คือที่ผมเทรดนะครับก็คือเป็นตัวของ XRP นะครับที่เทรดและกำไรคืออันเนี้ยผมมาเล่นภาพตัวของภาพสั้นนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครที่อยากได้ feel แบบ เทคนิคการเทรดเลยอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาในตัวของ ลิงก์กลุ่มไลน์ใต้ล่างคลิปได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยว อันเนี้ยก็คือเดี๋ยวก็จะมีกฎเพิ่มเติมก็คือถ้าหากว่าท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มพิเศษนะครับก็คือถ้าสมัครบัญชี OKX นะผ่านลิงก์ของผมหรือว่ากรอกรหัสเชิญของผมเนี่ยคือจะกรอกรหัสเชิญก็ได้หรือว่าจะกดผ่านลิงก์ก็ได้นะครับหรือท่านใดที่มี OKX แล้วและยังไม่เคยสมัครผ่านลิงก์เชิญไหนเนี่ยก็สามารถเข้ามาถามในกลุ่มกันได้เดี๋ยวผมจะจัดการให้แล้วเสร็จแล้วหลังจากที่สมัคร OKX มาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเนาะหลังจากที่ท่านสมัคร OKX เสร็จมาปุ๊บเนี่ยให้ท่านนะครับก็คือฝากเงินเข้าไปในตัวของ OKX ซึ่ง OKX เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ P2P ก็ได้ หรือว่าจะฝากเป็นตัวของ USDT ก็ได้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็พอหลังจากที่ท่านมีการแบบยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ฝากเงินแล้วก็มีการเทรดเข้าไปนะครับก็คือเดี๋ยวทางผมแหละก็คือจะดึงเข้ากลุ่มพิเศษที่เป็นกลุ่ม สัญญาณเทรดหรือกลุ่มอะไรที่ผมเอาไว้ใช้เทรดไว้ใช้วิเคราะห์อะไรคร่าวๆที่มันเป็นแบบละเอียดนะครับก็เดี๋ยวก็จะดึงเข้ากลุ่มให้อย่างทันทีนะครับซึ่งอันเนี้ยจะมีในกลุ่ม LINE นะครับถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกกลุ่ม LINE ก็จะมี Discord ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือสามารถกดเข้าลิงก์ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า Discord เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวผมจะยังไม่เริ่มทำนะก็คือเดี๋ยวคาดว่าเดี๋ยวเร็วนี้เดี๋ยวจะทำแต่ว่าตอนนี้กำลังเริ่มกลุ่ม LINE อยู่นะครับก็เผื่อท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาได้นะแล้วก็กลุ่มของตัวไอ้ กลุ่มไลน์พิเศษเนี่ยมันจะเริ่มช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็คือเดี๋ยวก็จะเริ่มทำอย่างจริงจังครับตอนนี้กำลัง ให้ทุกคนนะเข้ามาอยู่ในกลุ่มกันให้เยอะที่สุดก่อนครับเพราะว่ามันจะได้เผื่อเวลามีกิจกรรมอะไรจาก OKX เนี่ยมันจะได้จัดอะไรได้อย่างง่ายขึ้นนะครับก็คือจะไม่ต้องแบบเหมือนไปรอคนหรืออะไรเงี้ยคือมันจะมีหลายคนเข้าร่วมมันจะสนุกมากกว่าครับโอเคเนาะก็คลิปนี้แค่นี้แล้วกันทุกคนก็โชคดีครับผมสวัสดีครับ